นะ
เออ
ครับ
มันเชื่อมต่ออะไรเชื่อมต่อบลูทูธเลย
เอ่อใช่ มันมีบางทีมันเหมือนมันติดไอ้นี่นะ
นตามมัน
เข้าไปกับเพื่อนแล้วเนี่ย เห็นแล้วเห็นอะไรแล้ว นี่ไงไอ้ไข่ <laughs> หมด <laughs> ไอ้ไข่หมด โอ้ยโดน โอ้ยเบา
เอ้ย
แม่งเอ้ยโดนแดก โอ้ยโดนแดก โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวข้อมูลของทหารอีกกองหนึ่งเนาะที่ผมชอบเล่น ส่วนมากที่ผมจะรีวิวส่วนมากจะเป็นทหารที่ผมชอบเล่นแล้วก็ทหารที่มันยัง สามารถเล่นได้แล้วก็ยังไม่ตกเบต้าเนาะส่วนมาก ไม่ส่วนมากเลยตอนเนี้ยวันนี้วันที่ เดือนสามเนาะเดือนสามสองศูนย์สองห้า ตัวที่ผมเล่นมันยังเล่นได้อยู่อ่าที่ผมรีวิวไว้เนาะหน้าที่มันแตกต่างกันโอเควันนี้ผมจะมาแนะนำสามดาวเนาะโม่ เพื่อนๆคนไหนที่เล่น สามดาว ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นสามดาวที่เปิดตอนซีซั่นมาแล้วเอออาจจะเห็นมันเยอะหน่อย อืม เพราะว่าเขามีการ เพิ่ม awake มาหรือเพิ่มศักยภาพมาเนาะ โอเค มันจะมีสองรูปแบบเนาะสองสองขบวนคือแตกกระจายแล้วขบวน นี่ปาเลโมนะจัดทัพปาเลโมจับชิด แต่จริงมันมีสองมันมันจะมีแค่สอง skill เนาะอันนี้ผมใส่ rune เข้าไปมันจะเป็น สามเนาะ เออพุ่งชนแล้วก็เอา ตบเอาโล่ตบนะที่เป็นรูปโล่เนาะ โอเคคุณสมบัติก็ไม่ต้องดูอะไรมากเลยเก้าพันตามที่ rune เราใส่ ควบคุมร้อยหกสิบอะไรอย่างเงี้ย โอเค สายคือผมจะเล่นสายบนเนาะอ๋อแล้ว cooldown สายล่างก็คือสายอีกสายหนึ่ง สายล่างรู้สึกว่าจะเป็นสายแทงมั้ง สายถึกทน อืม อันนี้ผมจะเล่นสายบนนะ ลด cooldown ลด cooldown ลด cooldown นี่พุ่งชนทำลายโอเคมันก็คือสาย damage เอง โอเคแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเป็น rune rune เนาะ rune นี้ผมว่าใส่คล้ายๆของ ของ Man at Arms เนาะอืมที่ว่าเพิ่มตบ นี่เพิ่มจำนวนเป้าหมาย มาหนึ่งขั้นห้าเข้าไป ที่เหลือก็นี่แล้วแต่คุณจะใส่นะมี rune อะไรนี่ผมใส่เท่านี้แหละ พุ่งชนผมจะใช้สอง skill นะพุ่งชนกับไอ้ตบเพราะว่า awake มันจะ ตบด้วยมันมันมันช่วยตบด้วยเดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคแล้วก็ลด cooldown ของมัน ก็ประมาณนี้ rune นะ ถ้าใครจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะใส่ มี rune อันไหนก็เน้นทุบ damage ทุบเข้าไปนะใส่เลือดเข้าไปก็ได้ถ้าใครไม่มีไม่มี rune ที่เพียงพอ อ่าใส่เลือดใส่การทุบ damage ทุบเข้าไปก็ได้ โอเค โอเคมาพูดถึงศักยภาพนะเราก็อัพอัพอัพมาอัพอัพมานะมาพูดถึง skill กลางเนาะอันนี้จะลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งค่อยๆลดลงเรื่อยๆสามวิเนาะจนถึงศูนย์นะ นี่ถ้าเราถ้าถ้าเราอัพถึงกลางเนาะ แล้วมาถึง skill สุดท้ายนี่คือมันจะทำให้การพุ่งชนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นการ ตบโล่ด้วยเออ คือถ้าเรากดใช้ skill หนึ่งพุ่งชนเข้าไปไหม ระยะใกล้หรือกลาง ไกล มันจะพุ่งเข้าไปเสร็จแล้วมันทำ damage พุ่งเสร็จแล้วมันก็จะทำ damage ตบต่อ อ่าทำ damage ตบต่อเนาะ อันนี้เออ damage ตบต่อแต่มันจะมันอาจจะอยู่ไม่นาน ไม่นานเหมือนเท่าที่ damage สองตบต่อเนาะ เออเดี๋ยวผมจะมี รูปแบบการเล่นสอนเล่นเนาะโอเค โอเค มา วิธีการใช้ของเขาเนาะ ถ้าเราอัพศักยภาพเต็มจะมี passive ขึ้นมาคือลด damage ตอนตบโล่หรือพุ่งชนเข้าไปเนาะ แล้วก็สองคือการใช้ skill หนึ่งอ่ะ อ่ามันจะพุ่งมันจะพุ่งเข้าไปใช่ไหม โอเคนะ ไปปุ๊บปุ๊บแทงปุ๊บมันจะตบปุ๊บเห็นปะมันจะตบต่อแต่มันจะอยู่ไม่นานนะดูสังเกตขาวๆของของทหารเรา หายแล้วแป๊บเดียวไม่แค่กี่วิแต่มันจะทำ combo ต่อเนื่องได้ไง เออเรามาดูอันนี้ต่อ คือการเล่นของเขามีแค่พุ่งชนพุ่งชาร์จระยะใกล้มันจะช่วย ได้เยอะเลยถ้าอัพเต็มเนาะ รอหนึ่งก่อน ใกล้ๆ ตบไปแล้วก็ตบ ตบตบ โอเค อันนี้ระยะระยะใกล้ก็ได้นะโอเค มันจะแป๊บเดียว skill แรกแล้วโอเค เราจะตบเข้าไป ตบไปปุ๊บ กดสองไปตบ เราจะตบเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะแบบว่า ขาวๆมันจะหาย ถ้าสองนี้จะตบนานอยู่นะ อืม หลายสิบวิอยู่ แต่เราของเราของเราก็ใช้วนๆกันไป โอเคของเราของเราจะใช้วนๆกันไป แล้วก็ตบ ตบปุ๊บ โอเค แต่โม่มันไม่มีอะไรมาก ชาร์จตบชาร์จตบ ทำให้เล่นง่ายนะเล่นง่ายนะเก็บ เก็บสกอร์ได้ดี โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ วิธีการเล่นของเขาอะเนาะ ถ้าเราอัพศักยภาพมาก็โอเค สำหรับปริโมทตรงศักยภาพมันก็สำคัญมากๆเลยนะในการใช้งานเอาไปใช้งานเนาะมันก็เพิ่มนี่ เอช พี เนาะ เอช พี ค่าป้องกันยิงทะลุ E ค่าป้องกันสัตว์เนี่ยสมมติจะเป็นค่าป้องกันนะแล้วก็กองทหารได้รับการลด damage จากกองทหารลำยาวเนี่ยนะ อืม เพิ่ม damage ต่อทหารลำยาวเนาะเพราะมันเป็นโล่อะเนาะอืม ผมอยากให้อัพเต็มมากเลยนะอันนี้เนาะเอาไว้ใช้ตอนที่ ambush ดักซุ่มตามซอกในเมืองนี่จะเป็น damage ที่ทรงพลังน่าดู ถ้าใคร ไม่มีก็โค้ดเก็บไว้มันสามดาวเอง เปิด season ได้ทำสกอร์ได้เยอะๆขึ้นเนาะ โอเค นี่ก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูโชว์ปูดต่อ <laughs> โอเควิธีการเล่นขออีกทีหนึ่งเนาะ โอ้ยแม่งยิงขาแตก
เออใครหลงระเริงวะ
ใครหลงไม่หลงละ ใครหลงละ ไม่หลง หลงหรอก แตกโง่แตกมันดันไปดันไปมีแต่ธนู
ดัน ไปดิดันดัน ดันไปดิดันไป ดันไปดิดัน
ดันไป
โอ้ยแม่งกูโดนเพชรไอ้เหี้ย
แตกมาแตกมา แตกมา ดันให้อยู่
โอ้ย
นะ นะเออ ชนชนอย่าชนให้อย่าชนให้
เก็บเก็บ
ดันเข้าไปเลยคุณบัสผมวิ่งอยู่
เออ เอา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 
เออ
โอ้ มันเชื่อมต่ออะไรเชื่อมต่อบลูทูธใช่ไหม
เออใช่ มันมีบางทีมันเป็นมันเป็นไอ้นี่นะมันเป็นมันเนี่ย
เล่นได้ปกตินะ งงเลย
<laughs>
เกี่ยวกับเมาส์หรือเกี่ยวกับแบตวะเนี่ย ลองรอลองดูอยู่ สาย แอนตามมัน
เข้าไปกับเพื่อนแล้วเนี่ย
อืม
เห็นแล้ว เห็นอะไรแล้ว นี่ไงไอ้ไข่ <laughs> หมด <laughs> ไอ้ไข่หมด โอ้ยโดน โอ้ยเบ้า
เออ
แม่งเอ้ยโดนแดก โอ้ยโดนแดก
แม่งเปิดมาช่วยเพื่อน
ฮีโร่ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยแมวแมวมัน มันนี่อยู่แล้วเปล่าวะ
เนี่ย
พร้อมไหมเดินตามเลย
ไม่มี สองมีหรอก เอาแม่ง
บอกไหมบอกไหมข้างในเต็มเลยมัน
อุ้ยมามามา เออเรียบร้อยโดนรถชน
เออแม่งโคตรขึ้นเลย ไม่ต้องลำไม่ต้องลำ เอ้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้ล็อก unit เหรอวะ
มาเลโม
เหี้ยเอ้ย ล้มไปซะ
เริ่ม
อันนี้แบบ
ศูนย์จุดห้า
แบบ เลยอ่ะ ปั๊บปั๊บอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรไว
โอเคสำหรับไปโมก็มีเพียงเท่านี้นะฮะเออถ้าเพื่อนคนไหนก็ เพิ่มเติมข้อมูลก็สอบถามว่า พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลย เออเล่นก็ระวังด้วยครับปาเลโม <laughs> เล่นให้สนุกเพราะว่ามันสามารถเล่นทั้ง PVP ทั้ง PVE ได้ฮะ เอาไปลงโจรก็ได้นะ เอเฟสแรกๆอ่ะ มันเปิดซีซั่นเอาไปลงโจรทำ quest ก็ได้อยู่เออ มากผมก็ผมก็เอาไปลงโจรเหมือนกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแหละบ๊ายบาย See ya.